พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้ากษัตริย์ผู้ปราศจาก ช้างเผือก ไร้ช้างแก้วประจำรัชกาล ภาพ ประกอบเนื้อหา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์จักรพรรดิราชผู้ปราศจาก ช้างเผือก ไร้ ช้างแก้ว ประจำรัชกาลแต่พระบารมีของพระองค์ก็มิได้เสื่อมลง ปราบดาภิเษกเจ้าธรณินทร์ กรมเจษฎาบดินทร์กล่าวอ้าง ปราดใดได้สดับยินดีช่วยเติมนา เฉลิมพระเกียรติเจ้าช้างเผือกผู้พึงฟัง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พศ สองพันสามร้อยหกสิบสาม โคลงยอพระเกียรติข้างต้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พศ สองพันสามร้อยสามสิบถึงเก้าสิบสี่ ครองราชย์ พศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดถึงเก้าสิบสี่ ทรงพระราชนิพนธ์ถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองในพระราชวโรกาสที่มี ช้างเผือก มาสู่พระบารมีมากถึงสามช้างอันเป็นที่มาของพระนาม พระเจ้าช้างเผือก ของสมเด็จพระราชบิดา ความในพระราชนิพนธ์แสดงการน้อมรับว่า ช้างเผือกเป็นหนึ่งในเครื่องแสดงบุญญาบารมีขององค์จักรพรรดิราช อันประกอบด้วยจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วขุนคลังแก้วนางแก้วและดวงแก้วตามคติในคัมภีร์ไตรภูมิโลกวินิจฉยกถา ภาพ ช้างทรงของพระนารายณ์ภาพวาดโดยชาวฝรั่งเศส ครั้นเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงรอคอยที่จะมีช้างเผือกคู่บารมีของพระองค์ แต่ตลอดรัชสมัยกลับพบแต่ช้างสีประหลาดยี่สิบช้างดังที่ตรัสว่า จะหาช้างสำคัญสักช้างหนึ่งก็ไม่ใครจะได้เอาเลย จะได้ก็เป็นแต่สีประหลาดบ้างเล็กน้อย ที่พอจะตัวขาวบ้างก็กลับมีสีดำที่ตาเล็บขนและหางถึงจะมีคนกราบทูลว่า กลิ่นตัวเหม็นคาวเป็นช้างโรค ก็ทรงแย้งว่าเป็น ช้างเผือกหางดำไม่ได้หรือ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมโภชเป็นพระยามงคลนาคินได้ไม่นานก็ล้ม หากสิ่งเร้นลับมีอิทธิพลต่อคนสยามในยุคนั้น เมื่อมีปัญหาเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติหรือโรคร้ายนานา สาเหตุของปัญหาก็คงจะมุ่งไปที่องค์พระมหากษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว และรัชสมัยของพระองค์ก็คงไม่อาจยั่งยืนได้ แต่ความเป็นจริงแล้วรัชสมัยนี้ไม่มีกบฏชาวนาแม้แต่ครั้งเดียว แม้บางปีจะมีข้าวยากหมากแพงและต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงขึ้น แต่ราษฎรก็ไม่คิดว่าเป็นอาเพศที่เกิดจากความไร้ช้างเผือกของพระเจ้าแผ่นดิน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในรัชสมัยนี้ สิ่งเหนือธรรมชาติไม่อาจบงการชีวิตของผู้คนได้ หรืออีกนัยหนึ่งระหว่างปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติกับผลงานทางเศรษฐกิจที่พิสูจน์ได้ คนสยามเลือกประการหลัง ภาพ พเนียดคล้องช้างอยุธยาภาพจากหนังสือ Travel in the Central Part of Indochina หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โดยองรีมูโอ ในสมัยโบราณความเชื่อโชคลางมีอิทธิพลที่สามารถบงการชีวิตผู้คนให้เกิดเหตุร้ายและดีได้ ไม่เว้นแม้แต่องค์พระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงกริ่งเกรงจะถูกชี้ชะตาเช่นเดียวกัน ดังในพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพียงแค่ยอดพระเจดีย์ใหญ่สามองค์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เอียงพระองค์ยังไม่เสด็จออกว่าราชการถึงสองวันเพราะทรงไม่สบายพระทัยและวิงเวียนพระเจ้า ตรัสว่า ช่างกระไรเลยเอียงหมดทั้งสามองค์ทีเดียวจะเหลือให้สักองค์หนึ่งก็ไม่ได้ ยิ่งไม่มีช้างเผือกจะยิ่งบั่นทอนกำลังพระทัยสักเพียงใด แม้เจ้านายชั้นสูงจะพยายามตีความปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอื่นที่เกิดในรัชสมัยนี้ว่าเป็นสิ่งเสริมบารมีของพระองค์ เช่นแผ่นดินไหวหลังจากพิธีราชาภิเษก เพียงทรงจักรแก้วแผ้วพื้นแผ่นดินเลื่อน ด้วยผลบารมี สามสิบ ทัศ และแผ่นดินไหวในพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ถึงสองครั้งซ้อนว่าหมายถึง พระบารมีจะยืนยิ่งเป็นมิ่งมงกุฎกรุง อันเป็นการให้กำลังพระทัยแล้วก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าจะหักล้างความเชื่อเรื่องช้างเผือกได้ ภาพ พระเศวตวชิรพาหะ เป็นช้างเผือกประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ถึงกระนั้นพระองค์ก็มิได้ทรงย่อท้อ ทรงใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ความเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดี ทรงงานหนักตรงต่อเวลาและใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด โดยใช้เวลาถึง แปดถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันในการบริหารงานแผ่นดินอาทิประชุมขุนนางพิจารณาฎีกาและใบบอกต่างๆอย่างละเอียด จนกระทั่งได้รับการยอมรับว่ารัชสมัยของพระองค์ สยามประเทศมีเศรษฐกิจที่มั่งคั่งเหนือกว่ารัฐใกล้เคียงทั้งหมด ข้อเท็จจริงจึงมีอยู่ว่าแม้ไม่มี ช้างแก้ว ประจำรัชกาล เงินทองก็สามารถบันดาลความสุขให้ราษฎรได้ อย่างไรก็ตามก็ว่าที่พระองค์จะทรงเอาชนะกับคติความเชื่อที่ครั้งหนึ่งพระองค์และราษฎรเคยน้อมรับนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ไม่อาจหักหานความเชื่อเดิมได้อย่างสิ้นเชิง แต่พระองค์ก็ได้ทรงลดทอนความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ ให้เปลี่ยนมาเป็นความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศักยภาพที่จะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองดังคำที่มักตรัสอยู่เสมอคือ ให้ทำมาหากิน ซื้อขายสิ่งของสารพัด ครั้นล่วงเข้ารัชสมัยมาได้ ยี่สิบ ปีมีรายงานว่าได้พบช้างเผือกที่เมืองเชียงใหม่ พระองค์ก็มิได้ทรงกระตือรือร้นที่จะรับช้างนั้นมาสมโภชเหมือนครั้งก่อน ทรงพระสุบินและทำนายด้วยพระองค์เองว่า ช้างนั้นไม่ใช่ช้างเผือกบริสุทธิ์ ซึ่งแสดงว่าไม่ว่าช้างนั้นจะเป็นช้างเผือกจริงหรือไม่ ก็ไม่ได้ทำให้ทรงหวั่นไหวพระทัย หรืออีกนัยหนึ่งถึงไม่มีช้างเผือกพระบารมีของพระองค์ก็มิได้เสื่อมลงแต่อย่างใด เพราะมีพระปรีชาสามารถมีพระสติปัญญาเป็นเลิศและทรงมีไหวพริบรู้เท่าทันอารยประเทศ ผลงานของพระองค์เทียบได้กับองค์จักรพรรดิราชแล้ว ดังที่รับสั่งเมื่อใกล้สวรรคตในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ว่า ขอบคันธเสมาอาณาจักรกว้างขวาง พระเกียรติก็ปรากฏไปทั่วนานาประเทศ